โอเคครับทุกคนวันนี้เราได้กุ้งมานี่ตัวใหญ่เลยผมซื้อมาจากตลาดนะครับนี่ น่ากินมาก เดี๋ยวเราจะมาแกะกุ้งแล้วเดี๋ยววันนี้เรามาทำเมนู อ่า ที่ผมชอบนะ ก็เป็นเมนู กุ้ง ไข่ข้น อ่า มาเริ่มแกะกุ้งกันก่อน อย่างแรกเลยผมก็จะ นี่เตรียมน้ำแข็งมานะครับ ใส่นี้ ใส่เบกกิ้งนิดหน่อยนะครับ นี่เพื่อเพื่อให้กุ้งมันแกะแล้วมันเด้งๆนะเราล้าง แล้วก็ นี่เกลือนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโลโซเดียม อ่าแค่นี้พอ โอเค ก็ แตะน้ำนิดนึง อันนี้เดี๋ยวเราแกะกุ้งเสร็จเราจะใส่ในนี้นะ อืม อ่าเริ่มแกะเลย <coughs> ลืม อ่า เดี๋ยววันนี้เราจะแยกคางกุ้งไว้ด้วยหัวทิ้ง เมนูพวกนี้นะครับที่ผมทำนะก็จะเป็นเมนูที่เอ่อผมอะ ใช้ในการ คุมอาหาร คือใครที่จะเริ่มคุมอาหารนะครับและอยากทำเมนูแบบว่าอร่อยๆก็ลองทำตามกันได้นะครับ นี่ครับ ผมจะเก็บคางไว้ด้วยนะ เสร็จก็หย่อนลง ช่วยแกะ
ฉันจะสับสนแล้วนะ
นี่เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่ครับอย่างนี้เลยแล้วเดี๋ยวเราเอามาทำ เอ่อเขาเรียกอะไรนะกุ้งไข่ข้น อ่าหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนผัดผงกะหรี่แต่ไม่ใส่ผงกะหรี่อะครับประมาณนั้น ไปเดี๋ยวเราชมเมนูเลย นี่ครับทุกคนคางกุ้งนะ ผมก็จะเอามาใส่เกลือ อ่าใส่เกลือนะครับ แล้วก็ ยำๆหน่อย ยำแบบนี้นะ อืมเสร็จแล้วเดี๋ยวล้าง ล้างแบบนี้ ล้างทิ้งสักสองน้ำก็ได้ครับ อ่า โอเค ได้ <coughs> แบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะเอาไป อบกรอบนะครับ อืม บดใส่ นิดหน่อยหอมๆนะครับ ปรุงไว้เลย อืมจะเปียกๆหน่อยนะแต่ไม่เป็นไรเราอบลมร้อนเอา ใส่นี่ด้วย ฉีดเพื่อให้มันกรอบนะครับ อ่าอยากได้หวานๆก็ นิดนึงได้นะ นิดหน่อยได้อืมนิดเดียว ทำแบบ ครบรสเลย อ่านี่เป็นน้ำตาลเทียมนะ ใส่ไม่ต้องเยอะหรอกนิดเดียวพอให้มันแบบ เค็มๆหวานๆกรอบๆอ่า ไปเดี๋ยวเราไปใส่หม้ออบลมร้อน อันนี้นะครับใส่ในหม้ออบ ใส่ไป อ่า อันนี้เราจะไล่น้ำก่อนนะเปิด อ่าละ ความร้อนก็จะประมาณเอาสักร้อย ร้อยแปดสิบห้านาทีก่อนแล้วเดี๋ยวเราเดินมาดู นี่ครับเราก็จะขยำ ให้มัน นี่อ่าได้ละ ใส่นี่ให้มันสะเด็ดน้ำ โอ้เย็นมากเลยอะ โอ้โหเย็นเจี๊ยบ ล้างหน่อย ที่ล้างนี่เอาเกลือกับเอาไอ้นี่ออก เกลือกับ เบกกิ้งออก โอเค ขาวเลยดูดิ ใสเลย พอเสร็จปุ๊บผมได้อย่างนี้นะ ผมก็จะ เอามาชั่งนะครับชั่งแล้วก็แบ่งใส่ถุง จะได้ประมาณสัก สี่ถุงมั้ง อืม โอเค วิธีก็ง่ายๆนะครับ ชามใส่วาง เราจะชั่งนะครับ ถุงละประมาณสองร้อยกรัม จะได้แบบนี้ อืม ได้ประมาณนี้แล้วเราก็จะเก็บไว้นะครับ เอาไว้ เอาไว้กินเป็นมื้อๆต่อไปนะ นี่ประมาณนี้แหละ กุ้งแบบนี้อร่อยมากนะบอกให้ อ่า วันนี้เราซื้อมา โลครึ่งดูซิว่าจะได้กี่มื้อนะครับในการกิน โอ้ยนี่ตัวใหญ่มากเกิน อ่า โอเค นี่อืม โอเคนี่ครับนี่ก็โอเคนี่ครับไปถึงสามสี่สี่ร้อยร้อยร้อยอันนี้ร้อยร้อยร้อย มานี่ก่อน ล้างก่อน โอเคมาเดี๋ยวเราเริ่มเมนูกันเลยนี่ กุ้งได้ละ ไป มาวันนี้เราจะมาประกอบร่างกันแล้วนะครับ นี่ก็เป็น เมนูนะครับที่ผมใช้เปลี่ยนหุ่นในระยะยาวๆนะครับที่เป็นเมนูที่ผมชอบแล้วกัน ก็ภายในเวลาน่าจะสามเดือนเนี่ยผมลดมาสิบโล หุ่นเปลี่ยนไปเยอะนะครับ อืม ได้ผลแล้วก็สิ่งสำคัญไม่ใช่แค่หุ่นอย่างเดียวนะผมให้ความสำคัญกับสุขภาพมากๆเพราะว่า ต้องบอกก่อนก่อนหน้าที่ผมจะทำแบบเนี้ย ค่าเลือดผมแย่มากนะ ไตรกลีเซอไรด์ค่าตับค่า ไขมันน้ำตาลเบาหวาน
ไขมัน
น้ำตาลสะสมคือโห ทะลุโลก อืมแล้วก็มีส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมกลัวมากๆก็คือวันที่ผมป่วยวันแรกนะ ที่ผมแบบรู้สึกว่าเฮ้ยอาการนี้มันแบบเหมือนจะทำให้ผมลาโลกอะหลังจากนั้นผมเปลี่ยนทุกอย่างมาเริ่มกันเลย ก็ น้ำมันนะครับแนะนำถ้าจะคุมอาหารใช้แบบสเปรย์นะครับ น้ำมันไม่จำเป็นต้องแพงนะ เนี่ยฉีดยังไงก็ไม่เท่าเท เป็นน้ำมันกาโนล่าก็ได้ขวดหนึ่ง เท่าไหร่เอง ไม่ถึงร้อยนะ เหลือเท่าไหร่แปดสิบป่ะ
อืม
เออ อ่ะเนี่ยฉีดเสร็จปุ๊บผมจะลง นี่ก่อนเลยดีกว่าอ่ะ ผมใส่ผักด้วยนะ อยากกินผักนุ่มหน่อย ก็อันนี้เลยแล้วกัน ใส่ผักก่อน แล้วแต่ชอบนะผักอะไรก็ได้แล้วแต่ทุกคนจะใส่ แต่เอาผักที่เป็นสีเขียวนะครับในการคุมอาหารใช้ผักสีเขียว เสร็จปุ๊บตามด้วยกุ้งนะครับนี่กุ้งที่เราเตรียมไว้นะ นี่พี่เบิ้มเลยเลย พี่เบิ้มเลยพี่เบิ้มเลยเนี่ย ไซส์อย่างเงี้ยดูดิโอ้โห
ขึ้น อืม
มา เทลงไป อ่า ทีนี้ไข่นะครับร้อยกรัม รอ ไข่ขาวร้อยกรัม อ่านี่ได้แล้วไข่ขาวร้อยนะครับแล้วเดี๋ยว นี่เลย ต่อ
ประมาณนี้หน่อยฝั่งนี้หน่อยเออขึ้น
ใส่ เก็บทีเดียวนะครับคั่วกากๆนี่ โอ้ my god
โปรตีนไหลไปแล้ว
โปรตีนหลั่งไหลลงสู่พื้นดิน โอ้โหกุ้งนี่แบบสุดยอดกินดีมาก ว้าว เฮ้ยลืม หอมใหญ่ อืมเราหั่นแค่ที่ใช้นะ
คุณซื้อใหม่เหรอ
ใช่
หนูก็ซื้อมานะ
เหรอ
ซื้อมาไว้ติดบ้านอะ
โอ้ไม่รู้ไม่รู้ ไม่เป็นไรผมกินอยู่แล้วไง
กลิ่นดีมาก
ใช่ใส่หอมนี่เยอะ ชอบ เขียงนี่ก็ใช้ดีนะ เขียงนี้ก็ใช้ดีมีสองด้านด้านหนึ่งเป็นสแตนเลสนะครับอีกด้านหนึ่งเป็น เอ่อ เป็นอะไรนะคุณเป็นเอาไว้หั่นผักเนาะเป็นพลาสติก
พลาสติก พลาสติก food grade
เป็น food grade ด้วยใช่ไหม
ใช่
สุดยอด
เป็นเขียงกันเชื้อรา
ว้าว หอมใส่ลงไป อืม จริงๆเราต้องใส่หอมก่อนนะลืม เพราะหอมมันจะผัดให้มันใสอ่ะ ผมอยากกินแบบพอมันใสมันจะหวานไง
มา
อม
โชว์หน่อยสิครับ
อ๋อนี่นี่
หอมมาก
อ่านี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะ
นึกขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย โอ
เออประมาณนี้
้
อืม
หน้าตาเหมือนข้าวผัดอยู่ตอนนี้
อืมใช่ใช่ใช่ อ่าเดี๋ยวผมจะชอบปรุงก่อนนะครับจริงๆเราจะปรุงใส่ไข่ก็ได้นะ อืมแต่ว่า เดี๋ยวเราจะ ปรุงก่อน
เออกินเหมือนข้าวผัดจริงด้วยอะ
อ่า เหรอ
ข้าวผัดทะเลอะ
อืมอืม โอ้โหลืมเลย คุณ เวฟข้าวให้หน่อยสิ สามร้อยอ่ะ สามร้อยกรัมเวฟให้หน่อยสิ
ขอตาช่างหน่อย
โอเคเดี๋ยวผม ขออนุญาตชั่งข้าวก่อนนะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะปรุงแล้วนะอันนี้ผมเบาแก๊สไว้เพราะเมื่อกี้ไปทำข้าวมา นี่ ใส่นี่
ขึ้นหน่อยเออ
เป็นซอสหอยนะครับ ใส่ไปเลย ใส่ได้ อันนี้เป็น สูตรลดโลโซเดียมทั้งนั้นนะครับไม่ต้องกลัวนะ
แต่ว่ากินถึงออกกำลังกายก็ต้องถึงนะ
อืมออกกำลังกายถึงหรือเปล่าไม่รู้แต่กินนะถึงแน่ อ่าออกติดติดติดออกหวานๆหน่อย
ตาหลอกฮังกล้วย
ๆอืม ผัดอีกนิดเดียวก็ เสร็จเลยครับ ผมจะใส่นี่ไปเลยแล้วกัน พวกเครื่องหอม มี ต้นหอมกับ ไออะไรนะ ขิงช่าย
ผักชี
ไม่มีผักชีมีขิงช่าย อ่ะคุณขอกล่องหน่อย โอเค อ่า อ่านี้เดี๋ยวเรามาเทไข่นะครับมา เทลงไปอย่างนี้เลย แล้วก็คน
เหมือนกระทะญี่ปุ่นเลยอะ หน้าตาดูดีมาก
นี่เผลอไหม้ไปหน่อยนะติดดำนิดหน่อย เราจะแบบแค่ให้มันเป็นแบบ น้ำน้ำออมเล็ตนะฮะเพราะว่าเราจะกินแบบอย่างเงี้ยแหละแค่นี้แหละ พอละแค่นี้ปิดแก๊สได้เลย นิดหน่อยพอ แบบให้มันเจอความร้อนนิดเดียวเพื่อให้มันเหลวๆอยู่อย่างเงี้ยแหละ อ่า เห็นไหมแล้วก็พลิกพลิกไม่กี่ทีมันก็จะเริ่มสุกเรื่อยๆแล้วเดี๋ยววางไว้มันก็สุกอีก
มา
อ่าทีนี้ก็
เหมือน กุ้งกะหรี่จริงด้วย
เออมันพุ่งผัดผงกะหรี่ อ่าเนี่ยมันจะน้ำน้ำหน่อยนะ แล้วแต่ชอบนะครับถ้าใครชอบไข่สุกกว่านี้ก็ได้นะ
อืมไข่เป็นตัว
ใช่แต่ผมเอาแค่นี้พอเนี่ยกุ้ง ดู อันเนี้ยคือ อย่างที่บอกทุกวันนะครับ สองมื้ออันนี้คือสองมื้อเราแบ่งกิน สองมื้อวันนี้ ฮึบนี่ โหกุ้งตัวนี้ใหญ่จริงๆอ่ะ เห็นแล้วอยากกินข้าวเลย ปึ๊บ ปึ๊บ มา อ่ะเรียบร้อยมาเรามาดูกันโอ้โห นี่โอ้ธรรมดาผมก็ไม่เคยใช้กุ้งแบบนี้เอามาทำคางนะครับแต่ว่าอันเนี้ยต้องอีกนิดนึง
อืมใหญ่
เริ่มได้ละมันใหญ่ ใกล้ได้ละเนี่ยเริ่มกรอบละ เหมือนปาตังก้าเลยนะเอาจริง อืมมาอบต่ออีกอันนี้เมื่อกี้ห้าทีใช่ไหมอีกห้าที ไป
มันจะไหม้
นี่ครับทุกคน ไม่ถึงห้านาทีนะกรอบแล้วแห้งแล้วนี่ดู มา กรอบขนาดไหนเดี๋ยวฟังนะ อือหือ เค็มๆมันๆอร่อยมา
โอ้สีสวยมากสีดีมาก
อืมมาดูกุ้งเรานะครับ
อ้าวอันนี้บัง
อืมเอาออก มานี่ก่อน
<laughs> มาเลย
อืม ตัวเบ้งๆเลย จัดไป อืม อืม หวานเจี๊ยบเต็มคำ ร้อน
เนื้อดีไหม
อืม กุ้งทะเลนะเนื้อมันจะกรอบเด้งกว่ากุ้งขาว แบ่งกินสองมื้อนะครับอืม กุ้งมีกี่ตัวหนึ่งสอง สาม สี่ โอ้ห้าตัวเองเหรอเมื่อกี้กินตัวใหญ่ไปแล้วอ่ะอันนี้กุ้งมื้อนี้สองตัวนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ อืม จบจบไป นี่ครับ โอเค นี่โอเค อ่ะนี่คือหนึ่งมื้อนะครับ อันนี้คือมื้อที่สอง แบบนี้อ่ะเดี๋ยวผมใส่ให้เห็นเลย ตอนแรกว่าจะแยกนะ ไม่เป็นไร ใส่ไปเลย จริงๆทำแป๊บเดียวนะ ไม่นานหรอกจริงๆกุ้งอะแกะไว้ให้แกะไว้เลยก็ได้นะเอาฝามาปิดหน่อยคุณขอฝาหน่อย เวลาผมจะไปข้างนอกก็คือจะพกไปอย่างนี้นะฮะ ถามว่าง่ายไหม ถ้าใครถ้าใครได้เริ่มทำกับข้าวกินนะผมบอกเลยจะติดเพราะว่า ได้เครื่องเยอะรสชาติดั่งใจนะครับ ก็ถ้าใครทำกับข้าวไม่เป็นก็หัดนิดนึงนะเหมือนโทรศัพท์มันจะเบี้ยวๆนะคุณ
เห็น
เออ
เฮ้ย
เกือบทิ้งแล้ว วันนี้เด็ดจริงอ่ะ อืม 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 อร่อยอ่ะ อืม ใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะก็ หรือว่าถ้าใครสนใจนะครับอยากเห็นให้ผมทำเมนูไหนนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ อืม อันนี้เป็นผมนำเสนอเมนูที่ผมชอบนะแล้วก็ เอามาทำให้เป็นเมนูคลีน แล้วก็ทำให้มัน กินกับชีวิตประจำวันง่ายๆนะครับอย่างเงี้ย ปรุงได้เต็มที่นะถ้ามันไม่เค็มก็เติมเอา อืมวันนี้ถ้าไม่ขี้เกียจนี่ทำพริกน้ำปลาด้วยนะ พริกน้ำปลาแล้วก็พริกน้ำปลามะนาวอ่ะเหมือนแบบคล้ายๆซีฟู้ดอะนะแล้วราดสุดยอด อืม อืมโอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ